อยู่พอกำลังเตรียมโต้ทายเครื่องเนาะจะลงไปแข่งกันกีฬากันเนาะพบปะกันระหว่างทีมอาจารย์เก่ากับอาจารย์ใหม่เนาะเขาจะมาเบิ่งกันเลยอาจารย์ระหว่างอาจารย์เก่ากับอาจารย์ใหม่แพชแนลกันนะพี่น้องอันนี้อาจารย์สวยนี่กำลังเตรียมโตวกำลังถ่ายสุดเตรียมตัวเตรียมตัว สวยงามอันิเมะทับอเมทีมได้ออนิเมะทับน่าน่าไม่น่าอันนี้โบช้างกายะ นี่อาจารย์ใหม่ได้นเนาะอาจารย์ใหม่บอวีโอจังไ,งไดไปเซบเบนแล้ว ดอันนี้บรรยากาศการสอมแล้ววดูดิเราไู้ิงน่เกา้เายอาไแม่อ๋มเครื่องนี่นะเครื่องไพ่เนี่ยขัวเจ้านะวะอ๋อเล่ตัวกบมาค่ะ แกเป็นแถวไหมแถวกองเสียกองเสียวันี่คือเซอร์อยู่ซะทีมกองเสียพี่น้องเสียข้างได้คางตัวข้าเออชิ่อต้องต้องไม่จมเซ่แล้วแน่เอ้ย นักกีฬาลังสนามผูผููผูเปไอแกมจับน้ำมาทงนี้เรียกผู้ฝกนนอ่าเยจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดแล้วแหลมดเ่มลพี่น้อง อย่างมาป้าหมักบ้านฮะจับมือเอาวให้จับมือกรรมการให้จับมือกรรมการพอพระเจ้างานป้ายงานป้ายมันเอาแท็กกันนะแม่บริแท็กกันนะแม่ตบแปะกันนะแม่มุ่เจ้ากาในทีมกา แท็กกันแท็ก,กนะแม่ใครว่พี้เ่ข้าสีแท็กถูกเอาไมฮน้เอาไหมเอาไหมันบอดยอมกันี่เกอร์บอเอดนี่เกอมันยืเลยนี่เกอกนี่เบอร์ได้คะ ับประกันความปลอดภัยบา,ารมิ ยับเขาอีแงมันใกล้โพด มาเชิญครับรถ

เี่บอร์ชองจะหนีเอาไปอาชิมหาด้เฮ้คือเอาชิาจะเี๋เอาไปชิมหาเซ็กคือเอาหน่อยนงารานงพอดูน่ออ็ดะชองซามในองกับชเอแหละโบ้ไดเขาโตกใหญ่นอนเออโอเคจ้าตีบุญกะ

ชาวเอททะเลย้อนชาวเอททบ้านหนวยแข้งอันนี้ No one.

ที่นี่นะเพียงน้องที่นี้สำหรับเฟรมครีมิก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เป็น like, กำลังใจสำอางในเดย์สำหรับตอนนี้บ๊ายบาย